เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลแต่ละชนิดนั้นทำหน้าที่อะไรกันบ้าง และจะแตกต่างกันอย่างไร ไปดูเลยค่ะ 1. แผ่นการ์ดเครือข่าย เป็นแผงวงจรที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารข้อมูลกับเครื่องอื่น โดยนำไปติดตั้งลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้สำหรับเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบเครือข่าย 2. เครื่องคอมพิวเตอร์หลัก เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีศักยภาพสูงใช้ในการจัดการและควบคุมระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 3. เครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่าย เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่าย มีหน้าที่ในการขอใช้ทรัพยากร หรือรับบริการจากระบบ คือ จากเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่ายด้วยกันเอง 4. ฮับหรือรีพีทเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เป็นลักษณะการแชร์อินเทอร์เน็ต เพื่อให้ทำงานเป็นระบบเครือข่ายเดียวกัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลก่อนและหลังการรับส่ง แต่ความเร็วในการส่งข้อมูลจะเฉลี่ยลดลงเท่ากันทุกเครื่อง เมื่อมีคอมพิวเตอร์มาเชื่อมกันมากขึ้น 5. สวิตช์หรือบริดจ์เป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ เข้ากับระบบเครือข่ายเพื่อใช้งานร่วมกันภายในเครือข่ายเดียวกัน หรือต่างเครือข่ายก็ได้ โดยมีความสามารถในการเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ และตรวจสอบความผิดพลาดของการส่งข้อมูลได้ด้วย ความเร็วในการส่งข้อมูลก็จะไม่ลดลง 6. เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานคล้ายสวิตช์แต่จะสามารถเชื่อมต่อระบบเครือข่ายได้หลายระบบเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังช่วยเลือกหรือกำหนดเส้นทางที่จะส่งข้อมูลผ่านและแปลงข้อมูลให้เหมาะสมกับการนำส่ง 7. เกตเวย์ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสามารถสูงสุดในการเชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยไม่มีขีดจำกัด ทั้งระหว่างเครือข่ายต่างระบบหรือแม้กระทั่งโปรโตคอลจะแตกต่างกันออกไป 8. โมเด็ม โมเด็มจะสามารถทำงานให้สำเร็จได้ด้วยการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์เข้ากับคู่สายของโทรศัพท์ธรรมดาคู่หนึ่ง ซึ่งโมเด็มจะทำการแปลงสัญญาณดิจิตอลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เป็นสัญญาณแอนะล็อก เพื่อให้ส่งไปบนคู่สายโทรศัพท์ น้องๆทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า หน้าที่ของอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ มีหน้าที่อย่างไรและแตกต่างกันอย่างไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ